ตัดคลิปแนะนำยังไม่เสร็จเงินโอนเข้าแล้วไวเกิน สวัสดีนะครับกับ JibJib channel นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันต่อเลยนะครับ จากคลิปที่ผมโพสต์ไปล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับ ไปไม่นานเลยนะครับ โพสต์เกี่ยวกับการหาเงินแบบสอบถามนะครับ จากแอปนี้ครับ BULBSHARE นะครับชำระมาแล้วนะครับ ผมทำไปอยู่ สอง แบบสอบถามนะครับทำไปได้ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ใช้เวลาแบบสอบถามละประมาณ ห้า นาทีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะครับ รอเขาตรวจสอบนะครับ ขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เงินเข้ามาแล้ว สอง บิลนะครับ เป็นเงิน สี่สิบสี่ บาท สอง บิลนะครับ ก็ได้เงินจริงนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ที่ชื่อว่า BULBSHARE นะครับ ใครที่สนใจเงินออนไลน์นะครับ แล้วยังไม่มีช่องทาง แต่ท่านมี PayPal อย่ารอครับ ทำเพียง ห้าถึงสิบ นาทีได้ สี่สิบสี่ บาท ถือว่าคุ้มมากในชั่วโมงนี้นะครับ การหาเงินสมัยนี้หาได้ง่ายๆ แบบนี้นะครับ กับการตอบแบบสอบถามนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ กับลิงก์วิธีสมัครของคลิปล่าสุดที่ทำไปนะครับ วันนี้มากับแบบสอบถาม BULBSHARE อัปเดตเงินเข้าแล้วนะครับ สอง บิลนะครับ ดีใจกับคนที่ได้การทำแบบสอบถามและรับเงิน และก็คุณก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้รับเงินเช่นกัน หากเราลงมือทำไปทำกันครับผม ฝากกดติดตามกดถูกใจกับ JibJib channel ด้วยนะครับ กับการหาเงินฟรีในทุกช่องทางเท่าที่จะสามารถมาแนะนำได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ